สวัสดีครับ สวัสดีครับพบกับเฒ่าราวคือเก่าครับผมเฒ่าราวเขยส่วย channel มื้อนี้พาพี่พาน้องมาปลาร้าหลนครับผม สูตรแม่เฒ่า วัตถุดิบมีนี่ครับปลา นิลแล้วก็ นี่ครับของดีก็คือหัวกะทิครับ หัวกะทิ ตะไคร้หอมกระเทียมข่า พริก ครับบ่ได้คือนี่ครับของดีก็คือปลาร้าครับผมปลาแดกนั่นเองครับผม ไปเฮ็ดกันเลยครับ อ้าวครับอันดับแรก เทกะทิหัวกะทิลงไปก่อนเลยครับ ครับใส่หัวกะทิลงไปก่อนครับผม สองใส่ วัตถุดิบพวกหอมเครื่องหอมครับผมใส่ลงไปเลย ครับคนคนซะก่อนครับผมคน คนไปเรื่อยๆซะก่อน อันนี้เฮ็ดตามเฒ่าราวได้เลยเด้อครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะแม่สมชายเด้อครับเด้อ ผู้ใดอยากกินปลาร้าหลน ประมาณนี้ครับ เฮ็ดได้กินได้ทั้งครอบครัวครับผม หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ย คนๆจักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวกะทิมันสิไหม้ซะก่อน หอมห่วยๆ ต้มไปให้มันเดือดก่อนเด้อพี่น้อง ต้มไปเรื่อยๆซะก่อนครับให้กะทิมันแตกมันซะก่อนหน่อยๆค่อย เฮ็ดต่อ ให้มันเดือด จักหน่อยครับจึงปรุงรส ต่อเลยครับมันเดือดแล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาแดกครับผมใส่ปลาแดกลงไปเลย ใส่ปลาแดกลงไปเลยครับ เดือดหอมห่วยหอมทั้งกะทิหอมทั้งปลาแดกพี่น้องเลย เอาใส่ผงนัวคือเก่าครับผม ใส่ผงนัวลงไป เอาเริ่มเดือดแล้วครับพี่น้องใส่ปลาเลยครับมันที่นี่ ใส่ปลาลงไปเลยค่อยๆใส่เลยอย่าใส่แห้งมันสิเด้ง ถึกเจ้าของ ครับผม ใส่ลงไปเลย กระทะอีกจังหน่อย บักพริกครับพี่น้อง บักพริก สีเขียวสีแดงรวมๆกันไปครับเพื่อออกมาจะเป็นสีสันสวยงาม น่ารับประทานดีครับ เดือดไปเรื่อยๆซะก่อนครับ พอใส่ปลาลงไปแล้วก็อย่าฝ่าคนนะครับเด้อเพราะว่าเดี๋ยวมันสิคาวนะ บ่แม่นคาวเดียวเบิดเด้มันสิคาวแบบ ออกกินปลานะครับอย่าฝ่าคน โอ้ตอนนี้ก็ค่ำๆแน่แล้วครับผมประมาณ 4-5 โมงนะครับเพราะว่ามันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะตอนนี้ พี่น้องผู้ใดน้องแม่ช้ำไส้ผู้ใดสิเฮ็ดตามก็ได้เด้อครับเด้อ ระหว่างท่า ปลาแดกหลน เดือดหรือปลาร้าหลนนั่นนะครับนี่ครับเตรียมไว้แล้วคือผักมีหลายอย่างเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ผักโอ้ครับเป็นบ้านผมก็จะเอิ้นผักพาย ผักพายน้อย อันนี้ผักพายใหญ่ แล้วก็บักถั่ว มะระ มะเกษตรครับพี่น้อง เขียวอึมครึมเลยครับได้แซ่บได้แซ่บรอ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เสียงดี เดือดโอ๊ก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 เลยพี่น้องหอมห่วยๆหอมปลาแดก หอมกะทิ เป็นแต่แซ่บ นะ ปรุงน้ำปลาเพิ่มแหน่จักหน่อยครับ ใส่น้ำปลาเพิ่มแหน่จักหน่อย ชิมเบิ่งครับบัดนี้ เอาใกล้สิแล้วแล้วครับพี่น้องทีนี้ก็ชิมเบิ่ง แซ่บบ่ ชิมเบิ่งนะครับเด้อ แซ่บแซ่บแซ่บครับ ออกปลาร้านิดนึง มันกะทิ ออกรสเข้มหน่อยๆ แซ่บแซ่บ เอา เรียบร้อยครับพี่น้องตาก็จะออกมาเป็นแนวนี้ครับผม ตักออกมาเป็นตอนนี่แหละครับผม ข้าวเจ้าฮ้อนๆมันที่นี่ นี่แหละครับ หน้าตาจะออกมาเป็นประมาณนี้แหละครับ พี่น้องผู้ใดอยากเฮ็ดตามก็เฮ็ดตามได้เด้อครับเด้อ เทเลย นี่ครับ อุ้ยไอ้ทวนๆเลย แกมกับผักเนาะ มาละถั่ว ผักพาย นี่ครับประมาณนี้ครับ พี่น้องผู้ใดอยากชิมก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อประมาณนี้เด้อครับเด้อ เอาเป็นส่ำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะมาก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์ครับผม สวัสดีครับ